ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ภูมิใจไทยรอดหรือไม่นะครับทนายอั๋นเนี่ยหอบหลักฐานเพิ่มนะครับยื่นยุบภูมิใจไทยมั่นใจไม่รอดแน่จี้กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญครับก็ตามที่ข่าวที่ออกมานะครับว่าวันนี้นะครับทางกกต.เองนะครับดำเนินการในการยื่นนะครับยื่นยุบพรรคก้าวไกลยื่นยุบพรรคก้าวไกลในมาตรา 112 เพราะศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยและเอาเอกสารหลักฐานของศาลรัฐธรรมนูญในการยื่นยุบพรรคนะครับก้าวไกลซึ่งแน่นอนครับก็เป็นที่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมกกต.ถึงได้รีบนะครับดำเนินการในการยุบพรรคก้าวไกลแต่ทำไมพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ทางกกต.ไม่รีบเลยนะครับไม่ดำเนินการอะไรเลยหรือเปล่าหรือยังไงแน่นอนครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของพรรคภูมิใจไทย มีดำเนินการก่อนยื่นก่อนที่จะมีเรื่องของพรรคก้าวไกลนะครับมีการยื่นยุบพรรคก่อนเนื่องจากว่านะครับผลพวงจากเรื่องคดีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับที่เรื่องของการเป็นนอมินีถือหุ้นของคุณศักดิ์สยามศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยเอาไว้แล้วนะครับและก็มีข้อมูลออกมาเรียบร้อยแล้วว่านะครับ หุ้นของคุณศักดิ์สยามเนี่ยใช้นอมินีในการถือหุ้นอยู่นะครับในการถือหุ้นอยู่เพราะฉะนั้นหจก.ของคุณศักดิ์สยามก็คือหจก.บุรีเจริญเนี่ยเป็นของคุณศักดิ์สยามไม่ได้เป็นของคนอื่นและนะครับหจก.บุรีเจริญและคนที่ได้รับการถือหุ้นนะครับของหจก.บุรีเจริญเนี่ยมีการบริจาคเงินให้กับพรรคภูมิใจไทยซึ่งแน่นอนครับมันเข้าข่ายเรื่องของการที่รับเงินไม่สุจริตเข้ามาและเป็นการรู้เห็นเป็นใจซึ่งแน่นอนครับว่าอย่าลืมนะครับว่าหจก.บุรีเจริญ นะครับหจก.บุรีเจริญเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นของคุณศักดิ์สยามและคุณศักดิ์สยามเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย และนะครับขณะที่นะครับดำเนินการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็นะครับบริษัทเจริญบุรีมีการรับงานนะครับจากหน่วยงานราชการโดยเฉพาะหน่วยงานของคมนาคมด้วยมันจึงเป็นที่สงสัยทั้งหมดเรื่องนี้ทำไมกกต.ถึงไม่ดำเนินการแน่นอนครับทนายอั๋นเป็นคนยื่นเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนครับพอข่าวนี้ออกมาพอมีคนทวงถามกกต.ก็ได้มีหนังสือให้กับทนายอั๋นบอกว่าให้เอาข้อมูลหลักฐานมาเพิ่มเติมคำถามคือแน่นอนครับทนายอั๋นเป็นคนไปยื่นบอกให้เอาข้อมูลหลักฐานไปเพิ่มเติมแต่ทำไมของคดีของพรรคก้าวไกลถึงไม่ให้เอาเอกสารหรือข้อมูลเพิ่มเติมทำไมไม่ทำเหมือนกันก็เอาผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแนบไปเลยแล้วส่งเลยเหมือนกับพรรคก้าวไกลทำไมไม่ทำแบบเดียวกันครับในเมื่อกกต.นะครับบอกว่าใช้ผลนะครับวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญประกอบแล้วก็จะส่ง ของพรรคก้าวไกลให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเลยเพราะฉะนั้นก็คือนะครับก็ใช้มาตรฐานเดียวกันมาตรฐานเดียวกันเลยก็คืออะไรครับก็คือคำวินิจฉัยของคุณศักดิ์สยามนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้วเนี่ยประกอบเลยนะครับเราก็ยื่นยุบพรรคภูมิใจไทย แบบเดียวกันสิครับทำไมไม่ทำครับ ทำไมไม่ทำนี่แหละครับคือเป็นคำถามเป็นข้อสงสัยว่ากกต.ชัดเจนโปร่งใสตรงไปตรงมาไม่ได้รับใช้ใครหรือเปล่าทนายอั๋นหอบหลักฐานเพิ่มยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยมั่นใจไม่รอดแน่จี้กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญทนายอั๋นหอบหลักฐานเพิ่มร้องยุบภูมิใจไทยจี้กกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญตีคู่คำร้องยุบก้าวไกลรั่นมันจบแล้วครับได้มั่นใจหลักฐานแน่น ส่งภูมิใจไทยขึ้นเมนเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2567 ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นายภัทรพงศ์สุภศรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์เปิดเผยว่าวันนี้เข้าให้ถ้อยคำต่อกกต.จากกรณีที่ตนยื่นคำร้องให้กกต.พิจารณาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคภูมิใจไทยจากกรณีรับเงินบริจาคหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นซึ่งได้ยื่นคำร้องเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2567 นะครับยื่นตั้งแต่ 19 มกราคม 2567 ตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้วินิจฉัยเรื่องของคดีนะเรื่องของคดีของพรรคก้าวไกลเลย แต่วันนี้คดีของพรรคก้าวไกลเร็วกว่าครับคดีของภูมิใจไทยช้าเป็นเต่าไปเลยมันเพราะอะไรนะครับนอกจากนี้ตนยังได้นำพยานหลักฐานมายื่นต่อกกต.เพื่อประกอบคำร้องดังกล่าวจึงขอให้กกต.นำเรื่องพิจารณายุบพรรคภูมิใจไทยเข้าสู่ที่ประชุมกกต.ในสัปดาห์หน้าและมีมติส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคภูมิใจไทยควบคู่ไปกับการยื่นคำร้องยุบพรรคก้าวไกลทั้งนี้ส่วนตัวมองว่าการยุบพรรคก้าวไกลยังห่างไกลกับการยุบพรรคภูมิใจไทยโดยคำวินิจฉัยกรณีของนายศักดิ์สยามชิดชอบนั้นโดยเฉพาะการให้นอมินีถือหุ้นแทน ส่วนตัวเห็นว่ามันจบแล้วเพราะหจก.บุรีเจริญนำเงินมาบริจาคให้กับพรรคภูมิใจไทยวงล้อแห่งการกระทำความผิดครบถ้วนขบวนความไม่จำเป็นจะต้องตีความแต่สำหรับกรณีของพรรคก้าวไกลยังต้องมีข้อการวินิจฉัยต่อไปซึ่งจากคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ4คนระบุว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อาจจะกระทำได้หรือกระทำไม่ได้แต่ในส่วนของหจก.บุรีเจริญนายศักดิ์สยามและพรรคภูมิใจไทยข้อเท็จจริงนั้นจบแล้ว นายภัทรพงศ์กล่าวต่อว่าย้ำว่ารัฐมนตรีไม่สามารถถือหุ้นได้เพราะถือว่าทำให้ข้าราชการมีส่วนได้ส่วนเสียขัดกับคุณสมบัติผู้ที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีที่ห้ามนำบริษัทของตัวเองเป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐและที่สำคัญที่สุดนายศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในขณะนั้นนำบริษัทเข้าประมูลงานและท้ายที่สุดชนะการประมูลงานและการก่อสร้างถนนหลวงรวมมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาท ซึ่งตนได้นำหลักฐานเกี่ยวกับนะครับการก่อสร้างรายได้ของหจก.บุรีเจริญรวมถึงการรับบริจาคเงินของพรรคภูมิใจไทยโดยได้รับจากหจก.บุรีเจริญเพียงแห่งเดียวกว่าหลายล้านบาท ผมมาเรียกร้องกกต.จึงพิจารณายุบพรรคภูมิใจไทยส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญตีคู่ไปกับยุบพรรคก้าวไกลวัดใจศาลรัฐธรรมนูญว่าจะเอาอย่างไรฝากเป็นคำถามให้กกต.ไปตามต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตามต่อโดยเฉพาะกรมสรรพากรในปี 2562 ถึง 2563 มีเงินเข้าบัญชีนายศักดิ์สยามฝ่า 200 ล้านบาทใช่หรือไม่ปี 2562 นายศักดิ์สยามเสียภาษีเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาทเงินที่มาในบัญชีของนายศักดิ์สยาม 200 ล้านบาทไม่น่าจะมีการเสียภาษีผมจึงขอถามว่าจริงหรือไม่ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบต่อเงินส่วนนั้นจะโยกไปไหนเดี๋ยวตามต่อ วันนี้เป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากจะต้องยุบนะครับจากการสารบบมันจบแล้วครับนายการมาของผมในวันนี้จะเป็นการจุดเปลี่ยนของพรรคภูมิใจไทยและหวังว่าการมาในวันนี้จะเป็นการเอาภูมิใจไทย บรรจุในเมรุ แล้วกกต.ลากไปเผายังศาลาสองศาลรัฐธรรมนูญนายภัทรพงศ์กล่าว นายภัทรพงศ์ยังกล่าวอีกว่าคนที่บริจาคเงินให้กับพรรคภูมิใจไทยคือคนที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นนอมินีให้กับนายศักดิ์สยามโดยบริจาคให้กับพรรคภูมิใจไทยเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2562 จำนวนเงิน 2.7 ล้านบาทและหจก.บุรีเจริญบริจาคอีกหลายครั้งรวมเป็นเงินหลายล้านบาท ซึ่งคนที่ได้รับเงินบริจาคคือนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายศักดิ์สยามซึ่งเกิดคำถามคือนายศักดิ์สยามเป็นเลขาธิการพรรคและกรรมการบริหารพรรคจะต้องรับผิดชอบกับการกระทำของพรรคนายภัทรพงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่าเงินที่ได้จากการกระทำของหจก.บุรีเจริญและในเครือที่เป็นนอมินีเป็นเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเมื่อตนเองรับเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็จึงผิดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรบว่าด้วยพรรคการเมืองซึ่งระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วนี่แหละครับก็คือเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับยื่นประกอบแล้วส่งไปเหมือนพรรคก้าวไกลสิครับทำไมถึงไม่ทำล่ะครับ ทำไมถึงไม่ทำล่ะครับต้องบอกก่อนนะครับวันนี้ใครจะบอกว่าพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองคุณพูดได้ครับบอกได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าทางพรรคก้าวไกลเขาเกิดฟ้องขึ้นมาผมบอกเลยนะครับว่าเดือดร้อนนะครับเพราะวันนี้อย่าลืมนะครับ ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจนะว่าศาลรัฐธรรมนูญคือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ตุลาการนะครับต้องบอกก่อนศาลรัฐธรรมนูญคือองค์กรอิสระ องค์กรอิสระตั้งขึ้นมาเพื่อวินิจฉัยตามหน้าที่นะครับที่กำหนดในรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญสามารถวินิจฉัยให้ใครติดคุกได้ไหม ไม่ได้ นะเพราะว่าอันนี้ต้องเป็นอำนาจเป็นคดีอาญาไม่เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญเพราะวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลและคุณพิธาล้มล้างการปกครองศาลรัฐธรรมนูญกล้าดำเนินคดีกับศาลปกครองศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือเปล่าในมาตรา 112เพราะอะไรครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าล้มล้างการปกครองนี่โทษสูงสุดประหารชีวิตนะครับ ไม่ใช่แค่ยุบพรรคหรือตัดสิทธิ์ทางการเมือง แต่องค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยนะครับ ตามกฎหมายหรือเปล่าตามความผิดหรือเปล่าหรือคิดว่าน่าจะ แต่ยังไม่ได้กระทำความผิดหรือเปล่าถ้ากระทำความผิดในการล้มล้างการปกครองคำถามคือทำไมไม่ดำเนินคดีความผิดอาญาเลยนะครับ คนที่บอกว่าพรรคก้าวไกลนะครับมีความผิดนะมีกระทำการล้มล้างการปกครองไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือใครก็แล้วทำไมไม่กล้าร้องทำไมไม่กล้าฟ้องคดีอาญากับพรรคก้าวไกลล่ะครับเก่งจริงถ้าบอกว่าพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองฟ้องคดีอาญาเลยครับเพราะว่าล้มล้างการปกครองก็คือโทษสูงสุดประหารชีวิตครับ กล้าหรือเปล่าครับหรือว่าจริงๆแล้วการกระทำนั้นมันไม่ใช่เป็นการล้มล้างการปกครองแต่มันเพียงแค่ว่าสันนิษฐานว่าอาจจะ เข้าข่ายอาจจะแค่นั้นเองไม่ใช่เป็นการล้มล้างการปกครองหรือเปล่าเพราะถ้ามั่นใจเก่งจริง ฟ้องศาลสิครับว่าก้าวไกลล้มล้างการปกครอง นะครับศาลรัฐธรรมนูญคือองค์กรอิสระ ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ